เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันกับในตัวของไลฟ์สด TikTok กันนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมเพิ่มในส่วนของยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดกันนะครับผมแล้วท่านผู้ชมคนใดที่ดูไปแล้วเกิดสนใจ ก็สามารถที่จะมาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะอ่ะก็มีพูดตะกุกตะกักบ้างนะครับผมก็ขอโทษด้วยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์นะครับผม KMM-TH กันนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไปให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำตามผมกันได้เลยเนาะและหากเราได้กดเข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่ในตัวของเว็บไซต์ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อ และก็สมัครสมาชิกกันด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าหากว่ามีใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์นะครับผมมีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดลงชื่อกันได้เลยเนาะหรือหากใครที่ไม่มีบัญชีสามารถที่จะกดสมัครผ่านที่ตรงด้านนี้กันได้ผมเดี๋ยวเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้เราได้สามารถที่จะสมัครกันได้ผมและสามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันได้ด้วย หรือหากว่ามีใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วยังสามารถที่จะกดย้อนกลับมา แล้วก็มาลงชื่อและใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์นะครับผม KMM-TH กันเนาะที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับผมก็จะมีหมวดหมู่และบริการ ให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานแล้วก็ทำการตามผมกันได้ แล้วก็จะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ ให้กับเราได้สามารถที่จะไว้ใช้งานทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะแต่ถ้าหากว่าเกิดมีใครที่ผมได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกก็จะไม่มียอดเงินในตรงด้านนี้หรือหากใครที่เคยเข้ามาใช้งานกันแล้วแต่ยอดเงินตรงส่วนด้านนี้ก็อาจจะหมดกันไป ก่อนที่จะมาใช้งานทำการอะไรนะครับผมเราก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้กันก่อนได้นะครับผมที่หน้าต่างของการเติมเงิน อ่ะแล้วก็พอเราได้เข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่หน้าต่างของการเติมเงินที่ตรงส่วนด้านนี้เนาะเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้นะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการเติมเงินกันได้ และแถมในหน้าต่างของการเติมเงินนะผมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางผมในการเติมเงินกันได้ด้วยเนาะเขาได้มีช่องทางอยู่ประมาณนี้เลยนะผม5ช่องทางหากเรารู้จักแล้วก็สะดวกช่องทางไหน สามารถที่จะเข้ามากันแล้วก็เลือกช่องทางในการเติมเงินที่เราสะดวกกันได้ผม5ช่องทางเป็นแบบนี้กันเลยเนาะหรือหากใครที่มียอดเงินกันอยู่แล้วหรือว่าเติมเงินกันไปเสร็จแล้วก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้ผมที่ในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ อ่ะเราก็ได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วนะครับผมที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ทีนี้เราก็จะมาเลือกที่ตัวของหมวดหมู่และบริการนะครับผมตามที่เราต้องการกันได้เลยเนาะ อ่ะก็กดกลับไปที่หน้าต่างแรกนะครับผมกดกลับมาเลยเมื่อกี้ผมจะบอกให้กลับแล้วนะผมแต่ผมพูดผิดแต่ผมกลับไปที่ไลฟ์สดเฉยเลยเนาะอ่ะเราได้กลับมากันแล้วที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ผมเอาใหม่เนาะทีนี้พอเราได้กดกลับมากันแล้วผมทีนี้เราก็มาเลือกที่แพลตฟอร์ม TikTok เรากันไปก่อนนะครับผมทีนี้เราค่อยมาเลือกที่ตัวหมวดหมู่ หมวดหมู่เราจะเป็นการเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดนะผมใน TikTok ก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผม3อันนี้ผมจะขอเลือกอันที่3แล้วกันนะผมก็กดกันไป อ่ะพอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่นะครับผมมาเลือกที่ตัวบริการกันต่อเลยบริการเขาจะมีประมาณนี้ผมจะขอเลือกบริการเป็นอันแรกนะครับผมก็กดกันไปเลยพอท่านผู้ชมเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่และบริการทีนี้ให้กดย้อนกลับมาที่ในตัวไลฟ์สด TikTok ของท่านผู้ชมเองเนาะเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ได้ลิงก์ของไลฟ์สด TikTok กันมาแล้วทีนี้ก็ให้ลิงก์มาวางแล้วก็พอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนนะครับผมที่ต้องการได้ทำการเพิ่ม และพอได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วประมาณแบบนี้ทีนี้ก็ให้มากดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย อ่ะก็จะง่ายๆประมาณนี้กันเลยนะครับผมแล้วพอเราได้สั่งซื้อกันได้แล้วในคำสั่งซื้อเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้กันด้วยนะครับผมและแถมในคำสั่งซื้อยังสามารถที่จะเช็คดูออเดอร์ระบบกันได้ด้วยนะผมหากสั่งซื้อกันไปแล้วแค่ได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาในประวัติการสั่งซื้อที่ตรงส่วนด้านนี้ก็ได้นะผมแล้วเขาจะเด้งเข้ามาให้เราได้มาดูสถานะของออเดอร์กันได้เป็นประมาณนี้เลยอ่ะหรือหากใครนะครับผมที่จะเข้ามาเช็คดูในตัวออเดอร์กันแล้วนะครับผมบอกได้เข้ามาดูออเดอร์กันแล้วออเดอร์อาจจะขึ้นมาว่ามีปัญหานะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาทำการเนาะออเดอร์อาจจะมีการยกเลิกหรือว่าไม่ทันได้สั่งซื้อกำลังใช้งานแต่ออเดอร์ก็มีการขัดข้องท่านผู้ชมนะผมยังให้ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้นะผมที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ พอได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วนะครับผมเขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้าไปแต่พอได้กดคลิกเข้าไปกันแล้วครับผมเขาก็จะมีช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้2ช่องทางให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะมาเลือกกันได้ผมเพื่อให้ทำการแจ้งหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินหากว่าเกิดมีปัญหาและเกิดข้ออะไรยังไงแบบไหนเดี๋ยวผมลองเข้ามาที่ตรงส่วนด้านนี้และก็มาทำการเลือกแจ้งปัญหาหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะ หรือถ้าหากว่ามีใครที่ผมได้เข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรกันไปแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือเกิดข้องอะไรแบบไหนกันเลยนะครับผมได้สั่งซื้อยอดคนดูกันไปแล้วเนาะอาจจะอยากดูเช็คแล้วนะผมว่ายอดคนดูไลฟ์สดจะขึ้นมาหรือยังลองกลับมาเช็คดูกันได้เนาะ ก็ไม่ต้องรีหน้าจอให้เสียเวลาเลยนะครับผมว่าจะกลับมาแล้วรีหน้าจอให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อยเนาะแต่ก็ไม่ต้องกันเลยนะครับผมแต่เราจะลองรีให้ดูสักรอบก็ได้ครับผมลองดูเลยเนาะ และก็นี่เลยนะครับผมหลังจากที่เราทำการซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่นะครับผมตอนนี้ยอดคนดูใน stream ไลฟ์สดของเราเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะครับผมก็เพิ่มขึ้นยังไม่เสร็จครบ100เนาะแต่ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น57แล้วนะครับผมก็จากเมื่อกี้ของเดิมมีอยู่แค่2แต่ก็เพิ่มขึ้นมาตั้ง57แล้วเนาะก็ขาดเหลืออีกประมาณครึ่งนึงนะครับผมเดี๋ยวอีกที่เหลือจะขึ้นมาสมทบให้เราเองเนาะจะขึ้นมาเรื่อยๆประมาณนี้เลย ของท่านผู้ชมนะผมที่สั่งซื้อกันไปได้ค่ะไม่ขึ้นมาครึ่งนึงหรือว่าไม่ขึ้นมาเลยก็ไม่ต้องตกใจกันไปผมเพราะในการสั่งซื้อบางทีเขาก็อาจจะขึ้นมาให้กับเราเรื่อยๆหรือบางทีอาจจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนเลยที่เหลือขึ้นมาสมทบหรือบางทีก็อาจจะไม่ขึ้นเลยนะครับผมเราต้องรอเวลาสักหน่อยนะผมแล้วค่อยขึ้นมาให้กับเราครบทีเดียวจะขึ้นแบบไหนก็คอยดูแล้วก็รอเช็คกันก่อนได้นะครับผมอาจจะโชคดีแล้วก็ขึ้นมาแบบผมอย่างเดียวไม่พออาจจะขึ้นมาแล้วมีการแถมด้วยก็คอยดูกันได้นะครับผมแล้วถ้าหากว่าใครที่เข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วในตัวของเว็บไซต์ผมได้เข้ามาใช้งานสั่งซื้อกันไปแล้วในตัวเว็บไซต์ก็อาจจะขึ้นกันไปแล้วนะผมแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองให้เขาได้เข้ามาใช้งานทำตามกันดูหรือว่ายังไงก็ลองให้ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อของการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่ในการแนะนำเพื่อนตรงด้านนี้กันได้ผมไม่ใช่ติดต่อแอดมินเนาะอาจจะเป็นหัวข้อให้เราได้สามารถที่จะแนะนำคนอื่นๆหรือคนรู้จักของเรากันได้ผมเพื่อให้เขาได้เข้ามาใช้งานทำตามดูเนาะลองเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้กันได้นะครับผมแต่ถ้าหากใครที่เคยเข้ามาใช้งานกันแล้วเกิดมีปัญหาอย่าลืมนะครับว่าในเว็บไซต์มีให้แก้ปัญหากันได้ ในสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมเพราะยอดคนดูก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนจะใกล้เสร็จประมาณแบบนี้แล้วเนาะสำหรับในวันนี้ใครที่รับชมก็ลองเข้ามาใช้งานผ่านลิงก์ที่ผมได้แปะเอาไว้ให้ได้เลยแต่ถ้าหากใครที่ดูกันแล้วจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ